สวัสดีครับ วันนี้ก็มีเป็นเมาส์นะครับผมจากค่าย NUBWO นะครับตัวนี้มาในรุ่นของ NM-147 นะครับตัวนี้มีหลายสีเลยนะครับดำเทาแล้วก็เป็นเชอร์รี่แดงอ่ะเดี๋ยวพาไปดูสีข้างหลังนี่จะมีเชอร์รี่แดงแล้วก็มี navy blue นะครับตัวนี้นะครับเป็นเมาส์ optical นะฮะเป็นเมาส์ใช้งานทั่วไปทำงานดูหนังฟังเพลงได้หมดเลยนะครับอยู่ที่ 1200 DPI นะครับความไวของเมาส์นะครับตัวนี้สายยาว 1.2 เมตรนะครับนี่สายที่ให้มาก็จะเก็บอยู่ข้างหลังอย่างนี้นะครับเดี๋ยวพาไปดูตัวเมาส์กันเลยดีกว่านะครับตัวเมาส์นะครับผมก็จะมีนี่เลยครับรูปทรงแบบธรรมดาปกตินะครับตัวนี้ เสียงคลิก ลูกกลิ้งเมาส์ลื่นนะครับตัวนี้นะครับเซนเซอร์เป็นแบบ optical sensor นะครับที่ให้มานี่บอกเลยว่า optical mouse นะครับตัวนี้สาย 1.2 เมตร สายที่มาเป็นสายยางนะครับ USB 2 นะครับผมตัวนี้ดีไซน์ก็จับถนัดมือนะครับผมมือซ้ายมือขวาได้หมดเลยนะครับตัวนี้ balance นะฮะ นะครับถ้าสนใจเมาส์ตัวนี้นะครับผมสามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับที่เพจ KGG IT Gaming Gear นะครับหรือจะมาดูสินค้าตัวจริงได้นะครับที่ซอยพหลโยธิน 72 นั่นเองนะครับ ถ้ามาไม่ถูกสามารถสอบถามแอดมินได้นะครับผมด้านหน้าร้านอยู่ที่เซรันสิตชั้น 3 โซนกลางนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับเมาส์ NUBWO NM-147 นะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผมถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้นะครับผมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ